การปฐมพยาบาลเบื้องต้น ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ตอนการปฐมพยาบาลการบาดเจ็บจากการเล่นกีฬาเมื่อเกิดบาดแผล การปฐมพยาบาลหมายถึงการช่วยเหลือเบื้องต้นแก่ผู้เจ็บป่วยกระทันหัน หรือได้รับบาดเจ็บจากอุบัติเหตุต่างๆ เพื่อบรรเทาความเจ็บป่วยหรือลดอันตรายให้น้อยลง ก่อนที่จะนำส่งแพทย์ ตัวอย่างบาดแผล วิธีปฐมพยาบาลเมื่อเกิดบาดแผล ขั้นตอนที่หนึ่ง ล้างแผลด้วยน้ำสะอาด ใช้ผ้าหรือผ้าก๊อซสะอาดซับแผลให้แห้ง ขั้นตอนที่สอง ถ้าเลือดยังไม่หยุดไหล ให้ห้ามเลือดโดยการใช้ผ้าก๊อซสะอาดกดที่บนแผล ขั้นตอนที่สาม ใช้สำลีชุบแอลกอฮอล์ทารอบๆแผล แล้วใส่ยาทาแผลสด เช่น โพวิโดนไอโอดีน ขั้นตอนที่สี่ ปิดแผลด้วยผ้าก๊อซ ถ้าแผลมีขนาดไม่ใหญ่มาก ไม่จำเป็นต้องปิดแผล ขั้นตอนที่ห้า ถ้าบาดแผลมีเลือดไหลไม่หยุด แผลติดเชื้อเป็นหนอง หรือแผลลึกและรู้สึกปวด ควรรีบไปพบแพทย์ การบาดเจ็บจากการเล่นกีฬา อุบัติเหตุจากการเล่นกีฬา อาจเกิดได้หลายลักษณะ เช่น การหกล้ม การกระแทก ซึ่งอาจทำให้เกิดบาดแผลได้หลายลักษณะ คือ แผลถลอก แผลฟกช้ำ กระดูกหัก หรือบางครั้งอาจเกิดความผิดปกติของร่างกายระหว่างเล่นกีฬาได้